คุณอยู่กับช่อง jancb และวันนี้เราจะมา Unbox Summer Diary Photobook janchan เดส คลิปนี้เราก็มีโอกาสได้ไปงานเปิดตัว photobook ของ janchan เล่มแรก แล้วก็จะมีฉาย documentary ฉบับโรงภาพยนตร์ เราก็ได้สิทธิ์นั้นไปดู ผมมีโอกาสเห็น janchan ตัวเป็นๆครั้งแรกใกล้ๆเลยก็งานนี้แหละ ครั้งนี้มีโอกาสได้ไปเจอตัวเป็นๆต้องบอกว่าน้องแจนน่ารักมากเดี๋ยวน้องน่ารักจริงๆแล้วก็น้องเป็นคนพูดเก่ง ซึ่งวันนี้เราจะมาแกะกล่องกัน ก่อนที่เราจะไปแกะกล่องเราก็มีภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ชมกันไปดูกันเลย
One, two, three, four. La la la. La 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 la. It goes la la la. La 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 la. And all it takes la la la. Oh, can you see the sun? La la la. La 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 la. La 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 la.
เป็นไงล่ะ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆ จริงๆว่าไดอารี่เล่มนี้ก็เป็นที่แจนเนี่ยไปถ่าย photobook ที่ญี่ปุ่น เป็นเหมือนนำเสนอการท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะ ก็ไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็รวมถึงแบบร้านอาหารเพื่อไปโปรโมท แล้วก็ทำเป็นรูปของตัวเองเก็บไว้
ให้อยู่รอดปลอดภัย
โอเค ตอนที่เราไปงานเราก็จะได้เป็นบัตรนี่ เป็นรูปภาพ รูปนี้นะ เลขที่นั่ง L17 ได้รูปนี้อีกรูปหนึ่งนะ ให้มา เป็นไง น่ารักไหมจ๊ะ ไม่ต้องมาบอกให้แจกนะจ๊ะ เราคือต้องบอกก่อนว่าในกล่องเนี่ยจะมี photobook จำนวน 112 หน้า 1 เล่ม แล้วก็เป็น photo diary 1 เล่มนะ 176 หน้า ใน photo diary เนี่ย มันก็จะมีรูปสุ่ม 3 รูป ใครอยากได้ comp ก็ต้องซื้อเล่มละ 450 ต่างหาก ซึ่งก็จะมีขายตามร้านหนังสือทั่วไป แล้วก็ตอนนี้มี pre-order ที่เพจโตแล้วจะไปญี่ปุ่นครั้งก็ได้นะ ถึง เดือนพฤศจิกายนนี่แหละลองเข้าไปดูรายละเอียดดูนะ ถ้าใคร สนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดดู เรามาแกะดูรูปตรงนี้กันก่อนเลย นี่ก็เป็นรูปที่เขาให้มา โอ้ Summer Diary นี่ Summer Diary จะชัดไหม เอ้ยให้ดูกล่องก่อนโอ้โหกล่องมันสวยมากเลยนะเนี่ย กล่องมันสวยมากจริงๆนะ ดูเนี่ย Summer Diary ดูการออกแบบ นู่นนี่นั่นคือกล่องมันสวยงามตั้งแต่กล่องนะมันน่าเก็บสะสมไว้ เนี่ยมีฟอร์มเจสภาเครือแตง อะไรเนี่ยปุ๊บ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  Japan ฮอกไกโดนะ คือสถานที่ก็ไปทำกันที่ฮอกไกโดนั่นแหละ อ้าวและนี่คือเล่มแรกไม่ใช่นี่คือกระดาษ นี่โอ้โหอะไรเนี่ย What โปสเตอร์อันนี้คือโปสเตอร์โปสเตอร์โปสเตอร์ โปสเตอร์ดูไปเลย แล้วก็จะมีซีดีเพลงเพลงแรกเป็นซิงเกิลแรกของแจนนะ You Make Me My Dream
My dream, I want
แล้วก็เป็น DVD Summer Documentary นะที่ฉบับฉายลงภาพยนตร์นั่นแหละถ้าใครสั่ง
my dream.
box set ก็จะได้ ดูกันแต่ฉบับในโรงภาพยนตร์เนี่ย
Hard to say goodbye
มันเขาบอกว่าเป็นฉบับพิเศษก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมานิดหน่อยซึ่งผมมันยังไม่
when you always, always making my heart smile.
ได้ดูนะว่า ในฉบับที่แถมมากับ กล่องเนี่ยมัน
We tell the time by looking to the sky.
ต่างกันยังไงเดี๋ยว ดูเรามาดูกันทีละอันนะ บอกว่าแพ็กเกจดีมากเลยนะ โอ้สวยงามตั้งแต่กล่อง การเก็บ แล้วหนังสือก็ดีมากเลยเนี่ยเป็นได้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Summer Diary 176 หน้าเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ เช่บอกว่า หนังสือเล่มนี้กระดาษดีมากนะจ๊ะ อ๋อ โอ้ไม่ต้องลุ้นเลย เป็นแจนในชุด ยูกะตะ ใช่ไหมใช่สิ นี่ได้แล้ว นี่คือโอ้ยไม่กล้าจับดีๆ เป็น photo set 1รูปสุ่มจาก3รูปขนาด 4x6 นะจ๊ะไม่ต้องลุ้นเลยนะคือเปิดหนังสือมาเล่มแรกก็รู้เลย กระดาษดีมากจริงเนี่ย มันเป็นกระดาษอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย โอ้นี่เป็น แจ็คเก็ตปกนะ ซัมเมอร์นี้ฉันอยู่กับเธอบันทึกการ เดินทางท่องเที่ยวฮอกไกโดกับ janchan อดีตสมาชิกไอดอลชื่อดัง นี่เป็นหน้าปก spoil แค่นี้นะจ๊ะถ้าใครสนใจก็ไปซื้อกันได้ตามร้านหนังสือทั่วไปหรือว่าไปสั่งซื้อกันได้ที่เพจโรแล้วไปที่ไหนก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ในเล่มนี้มันก็จะแถม รูปสุ่มให้1รูปนะจ๊ะมี3แบบถ้าอยากได้ครบ3รูปก็ต้องสั่งซื้อทั้ง3เล่มซึ่งไม่รับประกันว่าจะได้ครบไหมก็ไปหาเทรดกันเองนะจ๊ะ มีอะไรกันบ้างแล้วดูกล่องบอกเลยสวยงามมาก แพ็กเกจดีมากดีมากจริงๆเนี่ย ดูมีการใส่ใจรายละเอียดดูแลอย่างดี นะอันนี้ก็คือ Summer Diary janchan First Photobook Days เล่มนี้ไม่แน่ใจนะเหมือนจะไม่มีขายนะเฉพาะที่ผู้ที่ pre-order อย่างเดียวนะ ดูกันคร่าวๆนะเอามาขิงกันเล่นๆนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง janchan บอกว่า สิ่งที่คุณจะได้จาก box set อันนี้นะ1กระดาษดีมาก2ได้รูป janchan นี่คือหน้าปกของมัน เจสปราคือแตรง นะโอ้โหสุโคย ขออนุญาตพับนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นปุ๊บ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 ก็น่าจะเป็นเจตสุภาเกลือแตงภาษาญี่ปุ่นเกิดปี994เดือนทูบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกันนี่มาหน้าแรกปึ๊บปึ๊บ มาดูกันไปเรื่อยๆนะจะก็เปิดกันผ่านๆอย่างรวดเร็วนะ ก็เอามาขิงเล่น นี่ก็จะเป็นโอ้ดี กระดาษดีมากจริงๆนะไม่รู้ว่ามันเรียกกระดาษอะไรอะแต่มันก็โอเคเลย ดูสิดูสิ ดูสิเห็นไหมอะสะท้อนแสงไหมอะ เราจะไม่ดูกันครบทุกหน้านะเพราะเราเอามาขิงกันเล่นๆว่าเราสั่งมานะเจ้า สำหรับใครที่ไม่ได้สั่งมาเราก็โชคดีด้วยนะท่านก็ไปซื้อเป็น อะไรนะ ไดอารี่นะ450นะ ดูไปพลางๆอาจจะมีบางรูปมาให้ดู นะอันนี้ก็โอเคจบไปแล้ว เก็บ นี่บอกแล้วกล่องมันดีมากเลยใครที่พลาดสั่งไปนะโอ้โห บอกเลยนะโคตรน่าเสียดายจริงๆนะ เนี่ย คอมเมนต์คุยกันว่าเป็นยังไงนะสุดท้ายแล้วก็ยังไงก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะคุณปุ้นถ้าชอบคลิปนี้